คลิปนี้ Car Loft Auto Import ขอนำเสนอ รถสปอร์ต roadster ที่สามารถเปิดประทุนได้ นั่นคือ Mercedes AMG SL สี่สิบสาม Premium Plus ที่สุดของความสวยงามทั้งภายนอกภายใน และให้ออปชั่นมาจัดเต็มคาราเบลเลยทีเดียวครับสำหรับเครื่องยนต์เจ้าสปอร์ต roadster คันนี้นะครับ ให้มา สองพัน ซีซี พร้อมระบบเทอร์โบไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึง ร้อย เพียง สี่จุดเก้า วินาทีครับ และที่สำคัญคือใช้ช่างประกอบเครื่องยนต์เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ หรือที่เรียกกันว่า one man one engine นั่นเอง ซึ่งจะมีชื่อคนประกอบเครื่องยนต์ติดอยู่บนฝาเครื่องของตัวรถนะครับสำหรับการดีไซน์ภายนอกของเขานะครับ เป็นแบบ AMG Night Package คือทุกส่วนที่เป็นโครเมียมสีเงินนะฮะจะเปลี่ยนเป็นโครเมียมดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ช่องลมด้านล่าง ปลายท่อ รวมไปถึงโลโก้ตามจุดต่างๆครับ เป็นแบบรมดำทั้งหมดแล้ว ในส่วนของล้อเป็นล้อฟอสขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ตัดกับคาลิเปอร์เบรก AMG สีเทา เข้ากันได้ลงตัวมากเลยครับ และด้านข้างยังมีมือจับประตูที่เก๋มากนะฮะ เวลาเราปลดล็อกมันก็จะยืดออกมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่ส่องสว่างสวยงามมากๆเลยครับ มาต่อที่ภายในเขาให้มาสุดหรูหราหมาเห่าเลยนะครับ เป็นสีแดงโทนใหม่เลยนะครับ ชื่อว่า Red Pepper ซึ่งเป็นภายในสีใหม่ล่าสุดของ AMG เลย มาพร้อมกับไฟ Ambient Light ที่สร้างบรรยากาศภายในรถนะครับ สามารถปรับแยกอิสระแยกสีได้ทุกส่วน และมีโหมดขับขี่ให้เลือกอีก ห้า โหมดนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ทุกคนเขายังให้จอกลางขนาดใหญ่ ซึ่งจอตัวนี้สั่งงานโดยการทัชสกรีนทุกปุ่มสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการปรับ angle หน้าจอ ปรับไฟ Ambient Light รวมไปถึงโหมดต่างๆนะครับ สามารถสั่งงานที่หน้าจอได้เลย และที่สำคัญนะครับ เขาสามารถตั้งค่าด้วยลายนิ้วมือ เพื่อให้ค่าต่างๆ ภายในรถที่เราเซตไว้เนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมเวลาเราใช้งานด้วยนะครับ และส่วนต่างๆภายในรถเขาก็ดีไซน์มาได้สวยงามนะครับ ช่องแอร์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก turbine ของเครื่องบิน แอร์สคราฟและออปชันที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ คือหน้าจอหลังพวงมาลัย เขาสามารถเลือกธีมได้ตามความชอบเลยนะครับ มีทั้งหรูหรา ทั้งสปอร์ตนะครับแม่ทั้งสวยทั้งแรง AMG จัดแจงมาให้จบครบครันเลยทีเดียวครับ และสำหรับค่าตัวของเจ้า Mercedes AMG SL สี่สิบสาม Premium Plus คันนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาทครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถจริงได้ที่โชว์รูม Car Loft Auto Import สาขาศรีนครินทร์นะครับ หรือว่าจะติดต่อตามเบอร์ด้านล่างก็ได้เลยครับ